เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับตี๋รีวิวครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋รีวิวด้วยนะครับ วันนี้เราได้สั่ง แผ่นกันลื่นนะครับเนี่ยผมจะมาปูไอ้ตรงที่ หน้าบ้านเนี่ยครับมันคือมันลื่นมากทุกคนคือมันเป็นกระเบื้องที่แบบว่า ลื่นจริงๆวันก่อนหลานผมหงายท้องเลย คือเดินเดินอยู่แบบลื่นแบบโอ้โหน่ากลัวมาก ก็เลย สั่งแผ่นไอ้นี่มาแผ่นกันลื่นนะครับอันนี้แผ่นกันลื่นยาวประมาณหกเมตรทุกคนมีสี่ลายนะ ยาวหกเมตรกว้างก็ประมาณหกสิบนะครับ นี่เราก็จะปูอย่างนี้เลยปูเป็นลายยาวอย่างนี้เลยนะทุกคน การปูก็ไม่ยากนะครับ มันจะเป็นกาวให้เราลอกออกมา ก็ก่อนที่เราจะเริ่มปูนะครับเราก็ต้องทำความสะอาดพื้นก่อนนะครับทุกคน ปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดเลยนะครับอย่าให้มี เม็ดหินอะไรเล็กๆน้อยๆลงไปนะทุกคนนะ อันนี้ก็เราก็ติดตรงหัวก่อนนะครับเราจะเอาขอบกระเบื้องพอดีเพราะมันจะได้ฉากนะ อันนี้ยาวประมาณ หกเมตร กว้างหกสิบ แผ่นหนึ่งเอ่อม้วนหนึ่งนะทุกคนประมาณสามร้อยเก้าสิบบาทนะ เราก็สั่งได้ในเพจเลยนะครับเพจ Facebook Facebook เยอะแยะเลยครับแผ่นกันลื่นนะครับทุกคน อ่านี่แล้วก็ปูไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆปูไปนะ ค่อยๆลอกกระดาษเราอย่าลอกกระดาษเอาหมดทุกคนเราค่อยๆลอกออกมาทีละหน่อยแล้วค่อยดึงย้อนออกไป อันนี้ก็ทำให้มันเกิดฟองอากาศนะทุกคนนะ เราจะลูดไม่ให้มันเกิดฟองอากาศขึ้นมานะ อ่านี่นะครับทุกคนเราจะลูดอย่างเงี้ยลูด มันจะไม่เกิดฟองอากาศนะครับเขาจะมีแผ่น แผ่นพลาสติกแผ่นหนึ่งแถมมาให้ทุกคน นี่ให้เราลูดอย่างเงี้ย อ่าเราก็ลูดลูดค่อยๆดึงไปผมก็จะเป็นคนลากนะพี่เขาก็จะเป็นคนทำค่อยๆลูดไล่อากาศนะครับเขาเรียกว่าไล่อากาศออกไป ทำไปจนสุดแผ่นเลยนะครับแล้วก็ทำไปอย่างนี้เลย ถ้าเกิดฟองอากาศแบบว่าตกกลางๆแผ่นแล้วก็เอาเข็มก็ได้นะเข็มมาจิ้มจิ้มก็ได้ทุกคน เอาเข็มมาจิ้มรูนึงแล้วก็ไล่ลมออกแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ เอาละครับทุกคนอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราปูไปสี่แผ่นนี่ทุกคนก็จะสวยประมาณนี้กันลื่นสำหรับเด็กๆนะครับสำหรับบ้านไหนที่มีเด็ก นี่ครับน่าจะมีไว้นะครับแผ่นละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสั่งได้ในเพจนะทุกคน นี่ก็จะสวยประมาณนี้ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋รีวิวด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม